สวัสดี FC น่ารักทุกท่านคนนะครับพี่ซีพี่น้องแท่นนะครับนี่เข้ามาอยู่ด้วยกันเริ่ม เรื่องกันก่อนนะครับผมว่า
โจ้ไปยกปูนลงก่อนเด้อ
เฮ้ย ได้หน่อย
ปูนลงมา ผสมปูนก่อนช่วย เจ๊ผสมปูนก็จะ เร่ง ก็จะเร่ง ปูกระเบื้อง
เหี่ยวรถ บ่มีคนเห็นดอก
ลืมลืมลืม
ตาในไปไหนตาใน
ลืมลืมลืม
ทำอะไรนะ
อันนั้นละอะไรอยู่ในนั้นน่ะ ของเหลืองเมื่อวานเหรอ
สวัสดีครับแม่แม่พี่พี่ FC ทุกคนนะครับผมมาดูงาน
ผสมใส่นี่อย่าใส่เยอะนะเดี๋ยวเป็นเหมือนเมื่อวานนะ
เครื่องน่ะ ทำไมเมื่อกี้ทำไมไม่ใส่กระมัง
ไอ้ยาจับตูดจับตูด
อ้าวอีกแล้ว
จะเอาสัตว์วินัยอีกแล้ว
ปูนกระเบื้องบ่
ไอ้กระเบื้องทำ
เทเลยเดี๋ยวจะผสมน้ำเอง
ตา ทำอะไรลื้อหน้าร้านเหรอ
ย้าย
ย้ายย้าย
โทรศัพท์ใครนะ พี่โจเหรอ
ไอ้ก้าวมาตรงนี้ มาช่วย
ไปดิพี่โจไปช่วย ช่วยกันลื้อหน้าร้านไปเข้าไปข้างใน
มันก็ต้องได้รื้อหมดนี่แหละรื้อหมด
ลื้อออกเลยลื้อหมดเลย
จบตรงนี้เหรอ
เดี๋ยวไว้แถวนี้ก่อน
เอาไปไป
รื้อมันสองคนนะเอาไม้เข้าไปเลย เอาตู้ไม้เข้าไปเลยป่ะ
งานในก้าวมาเอฟต้องซื้อก็ได้
โอเคเดี๋ยวผสมมันนี่
เพราะว่าเราจะเล่นปูกระเบื้องให้มันแล้ว
เออผสมปูนช่วย
ตายแล้วมั้ง
ครับ
ไม่มีกระเบื้องนะ นี่ก็ถ่ายแล้วนะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องโกโกไลท์ค่ะทุกคน
ท่านได้ห่อดอก ไอ้โจ้แล้วก็สิเอาที่ซอสเด็ดตะไนนั่นล่ะ
อยู่ใกล้กัน
พี่โจทำดีๆนะไม่ใช่ว่าแต่หันน็อตอันนั้นไปล้วงไข่พี่นายเด้อ
แอบมองอยู่นะจ๊ะ
ตัวหานี่ก้าวนี่ก้าวพัวนี่ นี่นี่นี่
โอ้
มาสู่
หาผัว
นี่
เจ้าอยากได้ผัว ใช่
หายังกับบ่เห็นปานตะไนลาย
อันเกียงเด้อค่ะ
เกียงไปเลยดินี่ นี่ยังนี่บ่แม่นบ่เกียงนี่
วันนี้ก้าวก็จะกวนประสาท กำลังโยกย้ายนะพี่น้องนะ โยกย้าย น้องปอนกับเดจังกึมเนี่ยก็ไม่ใส่เสื้อแขนยาวนะ
หนูใส่แล้วเมื่อกี้นี่หนูดึกทิ้ง
มันเคือง
คนนั้นนั่นมันเยอะเกินแล้วมันร้อน
แม่บัดหนาวขี่รถมา
อีเบะมามุนอันนี้เบะ
ลูกคือบ่หมุนเถอะลูก
หอยจะสิมุนไปทางใดมุนไปฮู้จักทาง
ไปอยู่ทางใดวะ ไปอยู่ทางคุณก็
รู้จัก ไปด้านหลัง
โจ้ลุยอะไรอีกแล้วโจ้ จะฉาบปูนอีกเหรอ
หรือ
รื้อเหรอ โอ้โห
พี่น้อง พี่สะใภ้
รื้อหลังร้านแล้วค่ะ ใกล้จะเสร็จสิ้นแล้วเหรอ
ม้างนะพี่น้องนะ ม้างนะเพิ่นว่า ภาษาบ้านเพิ่นเพิ่นเอิ้นกะเลิงเลยพี่น้องเอ้ย เพิ่นไม่ได้พูดภาษาไทยนะ
กะเลิง ภาษาไทยรื้อใช่ไหม
ภาษาไทยเขาเรียกรื้อนะพี่น้องนะ หรือว่าภาษาบ้านเราก็ม้าง
ม้าง
ม้างหรือรื้อนะ ความหมายอันเดียวกันนะ หลายคนหลายท่านบอกว่าอยากให้พี่สะใภ้พูดภาษาบ้านตัวเอง ไม่รู้ว่า
อย่าเพิ่งวางเด้อ ลองก่อน ลองก่อน
เข้าใจหรือเปล่า
อืม เหลือครึ่ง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 
ครับผมมันได้ตัดนะโจ้มันได้ตัดใส่
อื ม อืมอืมมันไม่เหมือนห้องตรงนั้นเนาะ
ห้องใช่มันไม่เหมือนห้องด้านนู้น
อืม
เอาหลังร้านเขาก็ประกอบ จับจำไว้แบบนี้อย่าให้มันพึ่งอย่าโดนอย่าโดนอย่าเพิ่งโดนอย่าเพิ่ง
พับสองก็พอแล้วนาย พับแค่นั้นก็พอแล้ว นั่นแหละ เดี๋ยว นี่นะ พี่น้อง FC ก็ ทำอะไรเนาะล้างถ้วยล้างจาน ข้าว ข้าวอยู่นะฮะ ถ้าต่อไปเนาะทำตรงนี้เป็นครัวมันดีกว่าครัวของผมนะฮะ FC แน่นหนาเพราะว่าครัวของผมนี่ มันไม่รู้ว่ามันจะหักตรงไหนเนาะ
อยู่ตรงนี้นะจะไปไหน
นะครับ
อย่ากวน อย่ากวน อย่ากวน
เราจะมาดูเขาประกอบระวังมือระวังมือเด้อนี่นี่
อะไร
นี่โอ้ยมันลื่นข่อยบ่ปูหรอกกระเบื้องรุ่นนี้เขาบอกเลยนี่
อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งเกิดตรงนี้ก่อน
รุ่นแค่วหักนะนี่น่ะ
ธรรมดาแหละสารเคลือบมันยังไม่
โอ้ยมันคือหนาวอยู่ แต่น้องจะเฮ็ดหยังนะนึ่งข้าวว่ะ โอ้10 โมงแล้วจังนึ่งข้าว
มาเบิ่ง10 โมงนึ่งข้าวพี่น้อง นี่นะ10 โมงนึ่งข้าวกิน
เจ้าหนึ่งไว้กินตะแลงบ่10 โมงหนึ่งเข่าน่ะนะ
ฮะตาน้อง
เจ้าเฮ็ดหยังอยู่ ตื่นมาน่ะนะ โอ้ยไปส่งน้ำตาลกับเป็ด10 ชั่วโมงคุณบอก
โอ้ยเราตื่น7 โมง
คลิปนี้ก็ประมาณนี้นะคะ อยู่ในนามช่องโจ้สายลุยนะคะ
หนึ่งตอนนี้เราจะกิน